วัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พบกันรอบบ่ายนะคะ ที่เต็นท์รถหนุ่ยยุทธค่ะอินชัวร์ค่ะ วันนี้เฮียมาเองนะคะ
<laughs> นะครับเป็นครั้งแรกที่เรานะครับมาจะมารีวิวสินค้าของเรานะครับ เสียงชัดไหมโอเคลองดูนะครับหลายคนถามว่านะครับเต็นท์เรามีรถค่างวดเท่าไหร่นะครับ สองพัน กว่าบาทก็มีนะครับ ตอนนี้เป็นตัว NISSAN TIDA นะครับ ปี สองพันแปด นะครับรถบ้านมือเดียวนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับซึ่งหายากนะครับไมล์วิ่งที่แสนแปดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกนะครับ เฉพาะป้ายนี่ก็ สองหมื่น นะครับ เป็นป้ายประมูลนะสองหนึ่งเก้าเก้านะครับ <laughs> พอดี
ขอเสริมค่ะ คันที่อยู่ในร่มมันก็ไม่ถ่ายเนาะ <laughs> ชัดไหม
เดี๋ยวดูภายในนะครับ
อ่าไป อ้าวเปิด
โอ้
เด็ก
นี่ภายในนะครับกิฟต์นะฮะ ลายไม้นะครับคอนโซลสีครีมนะครับ มีแอร์แบ็กนะครับสองลูกนะครับผู้โดยสารก็มีนะครับผู้ผู้ขับขี่นะครับ
ชัดไหม
เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เบาะหนังแท้นะครับ เบาะก็จะมีลายแตกลายงาเป็นทั่วไปนะครับเพราะว่าเป็น ผู้หญิงใช้งานนะครับก็จะมีพวกครีมเครื่องสำอางนะครับทั่วไปครับ นี่ห้องผู้โดยสารนะครับ
ร้อน
กว้างนะ
โอ้
อันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม จัดได้เต็มนะครับประวัติดี ทำงานมีสลิปเงินเดือนนะครับ ค่างวดนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเจ็ดสิบสอง เดือนนะครับ
สองหกเจ็ด
ตัวนี้จะเป็น NISSAN TIDA นะครับ Latio นะครับตัว S นะครับซึ่งเป็นตัวรองท็อปนะครับของนิสสันตัวนี้นะครับ แม็กขอบ สิบห้า นะครับพร้อมยางใหม่เจ้าของเดิมนะครับเพิ่งเปลี่ยนมานะครับผม
ร้อน
ยางยี่ห้อ ดันลอปนะครับ เอ่อตัวนี้คอนโซลจะเป็นลายไม้นะครับ เพิ่มความ หรูหรามาเห่านะฮะ
<laughs> ร้อนไม่พ้น
ครับ เอ่อรถคันนี้นะครับไมเลจอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับเพราะว่าเป้าแตก เพราะว่ารถปี สองพันแปด
มองไม่เห็นว่ามันใช่ยังไงวะ
รถรถปี สองพันแปด ก็ สิบสอง ปีนะครับปีนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน โลก็ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ
ทางย้าย
นะครับ
มันมันไม่เห็น
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง เครื่องดีไหม โอ้โหห้องเครื่องใหม่กิ๊บนะครับ คุณเครอะนะฮะนี่ โอเค น็อตเดิมนะครับนี่น็อตเดิม ไม่ขยับ บางป้องนะครับ โอเค นะครับใครที่สนใจนะครับสามารถ มาดูได้ที่เต็นท์หนุ่ยยูสคาร์แอนด์อินชัวร์นะครับ อยู่ถนนเส้นพหลโยธินนะครับจากทางลพบุรีมาสระบุรีนะครับผม อาชีพเสริม
ค่ะลูกค้านะคะที่อยากออกรถนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในสาขาอาชีพไหนนะคะ โทรมาปรึกษากันได้นะคะที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง สอง เจ็ด นะคะ หรือเข้ามาเยี่ยมชมกันในที่แฟนเพจหน่วยยุทธคาอินชัวร์ค่ะ
โอเคลองนะ
ร้อน